กล่องข้าวในวันฝนตกอย่าลืมกินข้าวนะ ต้น ข้าวกล่องนี้ฝนเปียกนิดหน่อยแต่ฉันตั้งใจทำสุดหัวใจเลย เสียงนั้นยังคงชัดเจนในความทรงจำของต้นแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตามในวันฝนตกวันหนึ่งณตลาดนัดเล็กๆข้างวัดต้นเคยยืนหลบฝนอยู่ใต้ร่มผ้าใบเก่าๆพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งในวันนั้นไม่มีแม้รองเท้าคู่ดี หาฮ่าจะใส่ฝนตกอีกแล้วนะเธอบ่นแต่ใบหน้ากลับเปื้อนยิ้มไม่เป็นไรวันนี้เราขายได้ตั้งเจ็ดกล่องเขาตอบพลางยกลังข้าวกล่องที่เหลือบ่าขึ้นบ่ามือของเธอยื่นมารับข้างหนึ่งอีกไม่นานเราต้องมีร้านของตัวเองแน่ๆต้น เชื่อฉันสิเธอเชื่อมั่นในเขาเสมอและเขาก็เคยเชื่อมั่นว่าเธอจะไม่มีวันจากไปตอนที่เธอหายไปหนี้สินซัดเข้าเหมือนพายุซ้อนพายุจากร้านอาหารเล็กๆที่เคยเป็นความฝันของพวกเขาทั้งคู่กลายเป็นภาระท่วมท้นที่แบกไม่ไหวลูกค้าเริ่มหายหุ้นส่วนโกงเงินที่กู้มาก็ไม่มีทางใช้คืนทันในเช้าวันหนึ่งต้นตื่นขึ้นมาในบ้านเช่าหลังเล็กๆที่เงียบเกินไปไม่มีเสียงคนเคาะไข่ ไม่มีข้าวกล่องวางรอไม่มีใบหน้าของเธอทีเคยหันมายิ้มเธอจากไปไม่มีจดหมายไม่มีคำลาเว้นไว้เพียงข่าวลือจากคนรู้จักว่าหญิงสาวที่เขารักไปอยู่กับชายอีกคนผู้มีรถหรูบ้านใหญ่ และไม่ต้องตื่นตีสามมาหุงข้าวขายทำไมวะ ทำไมมึงต้องทิ้งกูในวันที่กูแทบไม่เหลืออะไรเลยเขาทรุดลงตรงหน้าหิ้งพระร้องไห้จนเสียงแทไม่มีมือสั่นๆกำกล่องข้าวเก่าที่เธอเคยเขียนข้อความไว้ใต้ฝากล่องตราบใดที่เรายังเชื่อในกันและกันเราจะไม่มีวันหิวโหยเธอเขียนไว้ในวันเปิดร้านครั้งแรกวันนี้ข้าวไม่มีเธอไม่มีและความเชื่อมั่นก็ไม่มีแต่เขายังมีแรงอีกนิดหนึ่ง ที่เหลือจากความพังทลายเขาเริ่มใหม่ด้วยการกลับไปยืนขายข้าวกล่องอีกครั้งคนเดียวเช่าเตาแก๊สมือสองหุงข้าวถุงละสิบสองบาทด้วยไฟหัวใจไม่มีใครช่วยตักไม่มีใครเรียกลูกค้าแต่เขายังอยู่ยังยืนและยังสู้ตัดไปฉากในอนาคตพอให้ผู้อ่านรู้ว่ามีอะไรรออยู่สิบปีต่อมา หญิงสาวผู้จากไปในวันนั้นยืนอยู่หน้าตึกสำนักงานหรูที่ชื่อว่าต้นฟู้ดกรุ๊ปเธอมองโลโก้ตึกอย่างไม่รู้ว่าชายที่เธอเคยดูถูก และเคยทิ้งไปในวันฝนพรำคือเจ้าของตึกนั้นเองตอนที่สองคนขับรถกับเจ้าของบริษัทห้องโถงชั้นล่างของบริษัทต้นฟู้ดกรุ๊ปใหญ่โตจนหน้าหวั่นเกรงเสาอาคารสูงจรดเพดานกระจกสะท้อนแสงจนมองเห็นใบหน้าตัวเองและกลิ่นกาแฟจากมุมต้อนรับที่หอมฟุ้งต้อนรับแขกผู้มาเยือนอย่างอบอุ่น หญิงสาวในชุดสูทเรียบหรูเดินเข้ามาด้วยท่าทีมั่นใจเธอคือพิมพ์หญิงสาวที่เคยยืนหลบฝนกับชายคนหนึ่งใต้เต็นท์เก่า ฮ่าฮ่าแต่วันนี้เธอมากับสามีใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่กำลังขอเข้าร่วมลงทุนกับต้นฟู้ดกรุ๊ปคุณรอผมอยู่ตรงล็อบบี้นะผมขึ้นไปคุยเบื้องต้นก่อนชายคนนั้นบอกกับพิมพ์เธอพยักหน้าพร้อมปลายตามองไปรอบๆอย่างถือดีขณะที่หางตาเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งในชุดพนักงานสีกรมท่าเขาเดินออกมาจากโรงรถด้านข้างบริษัทมือถือกุญแจรถตู้เหงื่อไหลเต็มหน้าผากเสื้อเปื้อนนิดหน่อยแต่ท่าทีสงบนิ่งเขาคือต้นชายที่เคยถูกเธอทิ้งไปในวันที่ชีวิตต่ำต้อยที่สุดคนขับรถเหรอสงสัยคงมารับแขกพิมพ์พึมพำแล้วหัวเราะเบาๆเธอลุกจากเก้าอี้แล้วเดินตรงเข้าไปหาเขาเธอ นี่มันบังเอิญจริงๆเธอแซงทักต้นยืนนิ่งริมฝีปากกระตุกยิ้มบางๆแต่ไม่ได้ตอบกลับยังทำงานงกๆอยู่เหรอ เธอพูดต่อขับรถนี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่ละหรือว่ายังขายข้าวกล่องอยู่เหมือนเดิม เธอหัวเราะในลำคอแต่ต้นกลับยังเงียบแล้วเสียงหนึ่งจากบันไดกระจกชั้นบนก็ดังขึ้นคุณต้นครับห้องประชุมพร้อมแล้วครับชายหนุ่มในชุดพนักงานขับรถคนนั้นเดินผ่านหน้าพิมพ์โดยไม่แม้แต่จะสบตาก่อนจะเดินขึ้นไปยังชั้นบนพร้อมเสียงกระซิบของพนักงานต้อนรับว่านั่นคือคุณต้นเจ้าของบริษัทค่ะ ผู้ก่อตั้งต้นฟู้ดกรุ๊ปด้วยตัวคนเดียวเลยนะคะสีหน้าของพิมพ์เปลี่ยนไปทันทีหัวใจเธอเต้นรัวริมฝีปากแห้งผากแต่สิ่งที่สะเทือนยิ่งกว่าคือ แววตาเขาไม่ได้โกรธเธอเลยกลับสงบนิ่งเหมือนคนที่เคยเจ็บแต่ผ่านมันมาได้อย่างเหนือชั้นเบื้องหลังความสำเร็จในลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขา ยังมีกระปุกเกลือเก่าๆวางอยู่เกลือที่เขาแอบส่งไปให้แม่ของพิมพ์ทุกเดือนหลังจากที่พิมพ์จากไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองแม่ของเธอยังอยู่ที่บ้านเก่าในซอยเล็กๆและยังใช้เกลือถุงเล็กๆจากคนขายข้าวกล่องที่เธอเคยดูถูกต้มกับข้าวต้มเปล่าทุกเช้าไม่ใช่ทุกคนที่จากไปแล้วจะได้กลับมาเจอคนเดิมอีก และไม่ใช่ทุกคนที่อยู่เหมือนเดิมจะยังใจเหมือนเดิมตอนหน้าจะเป็นจุดที่พิมพ์เริ่มรู้สึกผิด และเริ่มสงสัยว่าคนที่เธอทิ้งไปในวันนั้น จริงๆแล้วเขารักเธอมากแค่ไหน